อันนี้เขียนว่าอะไรคะเนี่ย ก็คือไมนิจิโออิชิยานคิทาเดโนพัง ก็คือขนมปังสดอร่อยทำทุกวันนะคะนะ สามารถถ่ายขนมปังแยกได้นะคะนะ คัชปังขนมปังหวานค่ะ อันนี้อ่านว่าอันปังนะคะนะ แล้วนี่ขนมปังอะไรอีกคะเนี่ย ปังธรรมดานะคะนะ ก็คือขนมปังรับประทานได้ค่ะนะ แล้วขนมปังรับประทานไม่ได้มันเป็นยังไงคะนะ อาจจะแข็งเกินไปอาจจะต้องแบบว่าเอาไปอุ่นก่อนนะคะนะ เขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่าช็อกโกแลตโครเนตนะคะนะ อ่านภาษาอังกฤษข้างล่างค่ะ ราคาชิ้นละ160 เยนรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ส่วนด้านข้างนี้เราน่าจะมั่นใจกันได้ค่ะว่ามันคือเมลอนปังนะคะนะ นั่นแหละค่ะนะ ส่วนนี้ก็คือน่าจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะนะ น่าจะเป็น French ปังนะคะนะ ราคา 280 เยนนะคะนะ รวมภาษีแล้วค่ะ ตรงนี้หน่อยค่ะนะคอนการิโทโกเดนอิรุนนิโยคิโอ คิเท คาร่าเป็นขนมปังนะคะนะ กระเทียมที่อบโดยที่ให้มีสีทองแล้วก็มีกลิ่นของคาราเมลด้วยนะคะนะ เรียกได้ว่าตั้งใจทำน่าดูนะคะนะ เราไม่สามารถถ่ายดาวได้นะคะนะ มีที่ไหนที่เราไปได้อีกไหมคะเนี่ย โอเคค่ะ
駅。
เอคิ station นะคะนะ ไครุกลับบ้านค่ะ
混雑する。
คนซานซุรุก็คือคนเยอะแยะนะคะนะ
便利。
เบนดิก็คือสะดวกสบายค่ะ อันนี้ไม่เคยถ่ายนะคะนะ ตู้ไปรษณีย์ค่ะ
ポスト。
โพสโต post box ค่ะ
送る。
โอคุรุเพื่อส่ง
住所。
ชูโชที่อยู่
居酒屋。
อิซากายะก็คือเป็น Japanese pub นะคะนะ ในความเข้าใจของเราก็คือเหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะคะนะ
乾杯。
ข้ามไปชนแก้วค่ะ
飲む。
โนมุดื่มค่ะ
手頃。
เทนโกโรก็คือสามารถซื้อได้ค่ะ หรือราคาไม่แพงมากค่ะ ตรงนั้นมีร้านราเมงอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเอารถมาจอดขวางไว้ค่ะ แหมเมื่อไหร่พี่เขาจะย้ายออกนะคะนี่ ก็คือในบางครั้งบางทีเนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินคำที่น่าสนใจอย่างเช่นคำว่าโคนิจิวะกับคำว่าคงบังวะใช่ไหมล่ะคะ คือคำสองคำนี้เนี่ยอาจจะลงท้ายด้วยคำว่าวะด้วยเหมือนกันเนี่ย ทั้งที่เป็นตัวคำว่าฮะเนี่ย แต่เวลาเราออกเสียงนะคะนะ เราจะออกเสียงด้วยตัววะค่ะ ซึ่งคุณมักจะคอยได้ยินเสมอเลยค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการอ่านออกเสียงนะคะนะ ซึ่งเป็นการกร่อนของคำนะคะนะ ก็คือในปัจจุบันก็คือใช้กันแบบนี้ไปแล้วนะคะนะ เพื่อทำให้การพูดของคำเนี่ยมีความสั้นลงนะคะ จากคำว่าโคนิจิฮะก็กลายเป็นโคนิจิวะนะคะนะที่มีเสียงกระชับลงนะคะนะ ค่ะสำหรับการสวัสดีตอนกลางคืนนะคะ หรือราตรีสวัสดิ์ค่ะ ก็ เราจะเห็นได้ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้คำว่าโอยาซึมิซึ่งหมายถึงว่าขอให้หลับฝันดีนะคะ หรือราตรีสวัสดิ์ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงมีใช้คำว่าโอนำหน้านะคะนะเพื่อเป็นการมอบความหมายที่ค่อนข้าง สุภาพมากขึ้นนะคะ จากคำว่ายาซึมินะคะนะก็หมายถึงว่าราตรีสวัสดิ์เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ให้เป็นคำว่าโอเข้าไปค่ะเป็นโอยาซึมิก็คือขอให้นะคะนะ ตามนั้นเลยค่ะ